ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง รักล้นใจ ยัยไฮโซ ตอนที่สี่มาแล้วจ้า ตอนนี้ เรนนี่ เธอก็ยังไม่รู้ ว่าเยลลี่เพื่อนของเธอ ให้เธอมาทำงานอะไร งานอะไรนะ รายได้ดีจัง ถึงมันจะไม่เยอะ แต่มันก็เยอะกว่าที่เก่า สามร้อยห้าสิบ แต่ที่นี่ได้ตั้งสามหมื่นแน่ เฮ้ย ถ้าทำไปเรื่อยๆ เราก็คงจะไม่ลำบากแล้ว สู้ๆนะ เรนนี่ อะไรกันเนี่ย ทำไมต้องมาที่นี่ด้วย นี่ นายเป็นใครกันน่ะ
มาแล้วเหรอจ๊ะน้องสาว โอ้โห เธอสวยกว่าในรูปตั้งเยอะเลยนะเนี่ย สมคำร่ำลือจริงๆ ไม่ผิดหวังเลยนะ ที่ฉันจ่ายเงินไปตั้งหนึ่งแสนเพื่อเธอ นั่น เธอจะไปไหน หยุดเดี๋ยวนี้
เออฉันคิดว่า ฉันคงมาผิดห้องนะคะ นี่มันคงไม่ใช่งาน ที่ฉันต้องมาทำนะคะ เดี๋ยวฉันขอโทรหาเยลลี่ก่อนนะคะ ต้องมีการเข้าใจผิดกันแน่ๆ
ไม่ผิดหรอก ฉันซื้อเธอแล้วในราคาหนึ่งแสนบาท เพราะฉะนั้นวันนี้เธอต้องทำหน้าที่ของเธอให้ดีที่สุด เข้าใจไหม อืม ดูดูไปแล้ว เธอนี่มันก็น่ารักไม่เบาเลยนะ ถ้าฉันจะส่งเธอเรียน เธอจะว่ายังไง ฮะ สนใจไหมจ๊ะ ชื่ออะไรนะ เลนนี่เหรอ อืม
ยายเยลลี่ เอา นี่ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ อย่าเข้ามานะ ไม่เช่นนั้น ฉันจะตีให้หัวแบะเลยคอยดูสิ ถอยออกไป
เฮ้ย สงสัย เธอก็คงตั้งใจที่จะมาทำงานแบบนี้ คนอย่างเธอ ก็คงรักงานที่มันสบายใช่ไหม เฮ้ย แม่นะแม่ ดูคนผิดชะมัดเลย อย่าให้ฉันได้เจอเจอกับเธออีกเลย เยเลนนี่ เยเด็กใจแตก โอ๊ย เจ็บ เธอทำอะไรของเธอเนี่ยฮะ หัวฉันแตกหมดแล้วนะ อย่าหนีนะ
ไม่หนี ก็บ้าแล้ว เฮ้ย ยายเยลลี่ ฉันต้องจัดการกับเธอแน่ ยีเพื่อนตัวดี เฮ้ย
สงสัย คืนนี้เธอคงจะไม่ได้กลับบ้าน ป่ะ เรากลับกันดีกว่า
เฮ้ย คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง กลับบ้านดีกว่า ต่อไป เราคงต้องเลือกงาน ให้มันดีกว่านี้สักหน่อย เยลลี่ จริงสิ ลืมเอากระเป๋าลงมาด้วยเลย โทรศัพท์มือถือฉันอีก เฮ้ย แย่จัง ให้ผมออกรถเลยหรือเปล่าครับ
ออกไปเลย ดูแล้วหายไปเป็นชั่วโมง ก็คงจะไม่เหลืออะไรแล้ว เฮ้ย ป่ะ กลับบ้านเลยแล้วกัน วันนี้ฉันไม่มีอารมณ์ทำงานแล้ว
ครับผม น่าเบื่อชะมัด เฮ้ย เมื่อไหร่ลูกชายจะกลับนั้นเนี่ย นี่ก็ตั้งหกโมงแล้วนะ ทำไมคุณนายไม่โทรมาก่อนล่ะคะ ปกติ คุณหนู จะกลับก็ประมาณ สี่ห้าทุ่มเลยนะคะ ก็ฉันกะจะเซอร์ไพรส์ไง เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ทำงานแบบนี้ไง เลยไม่มีเมียสักที ฉันก็อยากจะอุ้มหลานเต็มทีแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวกลับมา ต้องพูดเรื่องนี้ซะหน่อยละ ว่าแต่ คุณหนูของแกเถอะ เคยพาใครมาที่นี่บ้างหรือเปล่าฮะ คุณผู้หญิงวางใจได้เลยค่ะ คุณผู้ชายไม่เคยพาใครมาเลยค่ะ แม้แต่คนเดียว ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย ไม่มีเลยค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย เมื่อก่อนฉันคงจะเข้มงวดเกินไป ห้ามคบกับคนนู้นคนนี้ แต่ตอนนี้สิ เฮ้ย อยากจะให้คบใครสักคน เมื่อไหร่จะกลับนั้นเนี่ย
อ้าว คุณแม่มาหรอกเหรอ ทำไมถึงมาล่ะ ฮึม จะบ่นอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย คุณแม่ครับ อืม ทำ ทำไมถึงมาล่ะครับ
ทำไม บ้านลูกชายฉัน ฉันมาไม่ได้หรอกเหรอฮะ เฮ้ย จริงสิ เรื่องหนูเลนนี่ไปถึงไหนแล้ว ไปถึงไหน บอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ
แม่ เลิกพูดถึงยายผู้หญิงคนนั้นให้ผมฟังสักทีเถอะ ผู้หญิงแบบนั้นไม่สมควรที่จะเป็นลูกสะใภ้แม่ ไม่สมควรที่จะเป็น เป็นอะไรก็ได้ ไม่สมควรสักอย่าง ผมไม่มีทาง แต่งงานกับยายเด็กนั่นแน่ๆ แม่จำเอาไว้เถอะครับ
สกปรก เห็นแก่ตัว ทุเรศ ยายผู้หญิงหน้าเงิน
ผมไปอาบน้ำก่อนนะครับ คุณแม่ทานข้าวไปก่อนเลยนะครับ เฮ้ย พูดแล้วก็โมโห แล้ว ยายเด็กนั่น หายไปตั้งเป็นชั่วโมง เฮ้ย เขาทำอะไรกันอยู่นะ มันก็คงจะ แบบนั้นแหละ เฮ้ย ฉันต้องมาคิดทำไมเนี่ย เขาก็คง คง เฮ้ย ช่างเถอะ ทำไมเราต้องไปสนใจด้วย เธอจะเป็นอะไร มันก็เรื่องของเธอ ทำไมฉันต้องคิด คิด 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 เฮ้ย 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 ฉันคงจะบ้าไปแล้วแน่ๆ ไปดีกว่า ปล่อยไปเถอะ เราคง ไม่ได้เจอเธออีกแล้ว
เฮ้ย กระเป๋าตังก็หาย โทรศัพท์ก็ไม่มี แถมตอนนี้ เงินติดตัวสักบาท ก็ ก็ไม่มี ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย พ่อคะ แม่คะ หนูขอโทษนะคะ ที่หนูทำตัวเหลวไหล ใช้เงินที่พ่อกับแม่หามาอย่างยากลำบาก หมดไป ในชั่วพริบตา ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วค่ะ ว่าเงินมันหายาก หนูจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ พ่อกับแม่ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ โอเคค่ะ ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องรักล้นใจตอนที่สี่ก็จบแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามตอนที่ห้านะคะ รับรองสนุกมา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 กเลย ไป เดี๋ยวไปดูตอนที่ห้ากันต่อเลยวันไหนดีนะ อยากดูเม้นหน่อยนะ